อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอพลบภาพนะครับ เดี๋ยวไปเร็วกันเลยนะครับ ไม่พูดมากนะครับอ่ะไปที่ App Store เลยครับ App Store ทุกคนมีนะครับ นี่นะครับ App Store App Store แล้วเราก็พิมพ์เลยครับอ่าพิมพ์คำว่า เดี๋ยวค้นหากันครับ M M E I T U นะครับอ่าขึ้นมาแล้วครับ อันแรกเลยนะครับ นี่ครับผมอ่าแรกนะครับผมคลิกเข้าไปติดตั้งครับผมอ่าผมติดตั้งแล้วนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่ ตามทำตามเลยครับทำตามได้เลยเดี๋ยวจะโหลดไปพร้อมกันได้เลยครับผมไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากนิดเดียวครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับอ่า M E I T U นะครับเนี่ยครับแอปนี้โอเครอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาละเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะ เดี๋ยวผมออกมาเลยบางคนอาจจะงงอ่ะมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ของเรานะครับนี่นะครับ อ่าผมติดตั้งเรียบร้อยกดเข้าไปครับ อ่าหลังจากนั้นก็ยอมรับ เริ่มใช้งานครับยอมรับครับผมไม่มีไวรัสหรือไม่มีอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับก็อนุญาตนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะก็จะมีเนี่ยพวกรีทัชรูปตัดต่อรูปอะไรหลายอย่างนะครับแต่อันนี้ผมจะมาแค่ จะเอาคนออกจากในภาพให้นะครับนี่ครับ เอาสิ่งของที่เราไม่ต้องการนะครับนี่เราก็กดปุ๊บอ่าอนุญาตครับผมเราผมกดไปที่เดี๋ยวย้อนไปให้ให้หน่อยนะครับ ย้อนไปหน่อยครับนี่ผมกดไปที่นี้ครับตัดต่อภาพนะครับนี่ครับตัดต่อภาพตัดต่อภาพปุ๊บกดเข้าไปครับตัดต่อภาพอ่าผมก็เลือกภาพนะเดี๋ยวผมจะเอาสักภาพหนึ่งนะครับอันนี้เป็นผมจะเอาภาพนี้นะ อ่านี่นะอาภาพนี้เห็นคนนะครับจะมีคนตรงนี้ หนึ่งคนแล้วก็มีตรงนี้แล้วก็จะมีตึกนะครับ มีตรงนี้หลายอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เลื่อนคำว่ายางลบนะครับนี่นะตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ยางลบผมกดเข้าไปนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลบคนตรงนี้นะครับเอาละผมลบคนแล้วนะครับ ลบคนนะครับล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 บปึ๊บดูนะครับปล่อยปึ๊บอย่างเนียนเลยครับผมผมก็ลบตรงนี้ครับปึ๊บ ฟึบหายไปแล้วครับผมจะลบตึกนะครับลบตึกนี่ครับตึกผมจะลบตึกไปเลยนะ ตึกผมไม่เอาตึกผมไม่เอาตึกผมจะดูเป็นแบบว่าปึ๊บตึกหายไปเลยครับอย่างเนียนครับ อ่าตึกหายไปแล้วครับต่อไปอ่าผมลบประมาณแค่นี้อ่าผมลบเขียวๆตรงนี้ตรงนี้ออกด้วยนะครับ อ่าเขียวๆตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบอ่าอย่างเนียนครับผม อ่าแล้วยังไงต่อครับลบอ่าถังถังถังสีเหลืองอ่าผมลบครับถังสีเหลืองหมาผมเอาไว้นะครับเรือก็เอาไว้ครับก็ประมาณนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับเนียนไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเหลือแค่ผมกับลูกของผมแล้วก็เขาคือลูกของผมแล้วก็ผมอ่าโอเคครับผมหลังจากนั้นเรากดถูกต้องตรงนี้ครับที่มุมขวานะครับมุมขวาด้านล่างนะครับมุมขวาด้านล่างตรงนี้นะมุมขวาด้านล่างกดปุ๊บ อ่าว่าบันทึกอย่างรวดเร็วก็บันทึกเข้าไปเลยครับผมนี่บันทึกไปที่อัลบั้มแล้วครับเขาบอกเรียบร้อยครับผมแล้วก็ออกไปดูว่าบันทึกจริงไหม อ่า เขาบันทึกจริงไหมเอ่ยเรามาดูกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ดูซิ อ่าบันทึกเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมอ่า ครับผมอันนี้ บันทึกเรียบร้อยแล้วจากรูปที่ผมทำนะครับอันนี้ก็คือ รูปที่ มีตึกนะครับ อันนี้ผมลบคนไปแล้วนี่มีตึก อันนี้ก็คือรูปที่ไม่มีตึกแล้วโอ้โหอย่างเนียนครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมรวดเร็วครับผมครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ